สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan Jumpa มื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ สดชื่นกับธรรมชาติ บรรยากาศบ้านสวนค่ะ เบิ่งอันหน่วยมะม่วงห้อยต้นแต้นอยู่ข้างหลังเอื้อย ลมเย็นๆ ค่ะ มีแฮง มีแฮง อ่ะ กาแฟค่ะ กาแฟก็เหลืออยู่ประมาณครึ่งถ้วย มันฮ้อนเนาะค่ะเนาะ ลืมอัด มันน่ะหมดแล้วก็เลยมาอัดลง อันตั้งได้คุยกันเนาะค่ะเนาะ กาแฟกับนมเปรี้ยวค่ะ มันเขาเอ้ยเอาไป เอาหลอดก่อน หยิบหลอดก่อนนะจ๊ะเนอะ ลืมเอาหลอดมา วางอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แป๊บนึง ตามันมาเป็นบวมๆ ซะค่ะ เมื่อวานเอ้ยไป อัน มันฮ้อนเนาะค่ะเนาะ อันก็เลยอันเอามือมาอันถูตาหน่อยนึง เพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นเป็นบวมๆ ซะ อ่ะ ใส่แว่นอันนั้นเอาเนาะค่ะ อากาศมันฮ้อนนำเนาะค่ะเนาะ ถ้าช่วงตอน อันนี้มันยังเป็นตอนเช้าอยู่ จักหน่อยออกอันจักชั่วโมง 2 ชั่วโมงกว่าก็เป็นอากาศฮ้อนค่ะ แต่ว่าฮ้อนแต่สดชื่นเพราะเหงื่อออกเนาะค่ะเนาะ ก็อากาศบ้านเฮามันก็เป็นอากาศที่ว่าสดใสว่างั้นเถอะปะ เหงื่อออกอันเตอออกก็สดชื่นไปอีกแบบเลยค่ะ ก็บ่ว่ากันค่ะ เบิ่ง เอื้อยนภามากินกาแฟแล้วก็ตามด้วยนมเปรี้ยวหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แฟนเอื้อยตุ๊กตามาไปเบิ่งอ้ายเพิ่นขุดอัน เอ็ดเสาไฟค่ะ เสาไฟมีอยู่แล้วมันเลิศอยาก มันอยากเบี้ยว มันอยากเง่ง เพิ่นก็เลยนะดึงให้มันอันขึ้นมาตรงๆ เด้ ก็เลยมาเปลี่ยนหลอดไฟอัน ก็ปรับปรุงเนาะค่ะเนาะ ปรับปรุงสภาพบ้านว่างั้นเถอะปะ มาก็ อันนี้ก็บ่ได้มาเกือบ 3 ปีเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเฮาเป็นโรคติดเชื้อนะ มันก็สึกหรอไปตามมันกาลเวลาเนาะค่ะเนาะ ของบางอย่างก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเอ็ดฮั้วเนาะค่ะเนาะ อันเหลือที่มันเซมันเตอก็พากันมาเอ็ด แฟนเอื้อยเพิ่นก็ซอยดอกค่ะ ก็พากันเอ็ดสองคน แล้วมื้อนี้ลดว่าอันหยุด บ่หยุด หยุดก็คือบ่หยุดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ้านสวน มันก็มีหม่องเฮอทำเยอะแยะ จักหน่อยอีก 2 เดือนกว่าก็ได้กรีดยางซี้ค่ะ เพิ่นเลยอยากเอ็ดให้มันแล้ว ก็พากันมาซ่อมแซมว่างั้นเถอะ เอื้อยก็ไปเบิ่งเด้อค่ะ เพราะมันเป็นงานผู้ชาย เอื้อยก็บ่ได้ไปยุ่งเพิ่นดอก ได้ยินเสียงอันขุดดินอยู่จึกจักจึกจัก <laughs> มื้อวานนี้เราไปสั่งอันทรายเนาะค่ะเนาะ สั่งทรายสั่งปูนมา เพิ่นนำมาเอ็ดหล่อเสา เสาไฟอันเนี่ยค่ะ ไฟสนามนี่ค่ะ กันลองเบิ่งดูเพิ่นนำมาส่งจักโมง อันนี้เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ มันเป็นวิถีชีวิตบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ แบบอันแถวบ้านนอกว่างั้นเถอะปะ ก็พากันเอ็ดหั้นเอ็ดนี่ไปก็ดูแลรักษาว่างั้นเถอะ ถ้าเฮาบ่เบิ่ง เฮาบ่ซ่อมบ่แซม มันก็ทรุดโทรมไปเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอ้ายเอื้อยกับแฟนเอื้อยเพิ่นก็เลยนำพากันมาซอยกันเอ็ด ซอยกันเอ็ดก็ มันก็มีอยู่จักเสา ก็สองเสาใหญ่พุ้นเด้อค่ะ แล้วอย่างอื่นมันเป็นเสาอัน เสาไฟฟ้าน้อยน่ะค่ะ เพิ่นเอาเสื้อไว้แต่หึงแล้วมันเบี้ยวซื่อๆ ก็เลยนำมาปรับให้มันได้ระดับ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วเนาะค่ะเนาะ หมดถ้วยแล้วก็ตุ๊กตาก็มีแต่คำว่าขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาทักทายกันแต่ละมื้อแม่นบ่คะ คือทุกบ้านเพื่อนๆ ทุกคนมีความสุขกับมื้อใหม่ วันใหม่สดใสเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็เอื้อยก็มีแต่คำว่าอันพ้อกันนั้นคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีค่ะ